วันนี้เราก็มา เจอกันอีกครั้งหลังจากที่เราได้ พูดคุยสิ่งที่พระอาจารย์พูดคุยมาทั้ง ทั้งสอง สองด้าน ก็คือด้านของคดีโลกคดีธรรมนะ ก็จะ เล่าเรื่องของ หลัก ของศีลในทางในทาง ที่เรารู้คร่าวๆไปแล้ว นะก็คือเรื่องของศีลห้า ศีลห้าเนี่ย ไม่ใช่มีไว้ท่อง แต่มีไว้ทำ นะหรือว่ามีไว้เพื่อปฏิบัตินั่นเอง ศีลห้า ไม่ใช่มีไว้เพื่อท่องแต่มีไว้เพื่อทำหรือว่ามีไว้เพื่อปฏิบัติ ถ้าพวกเราทุกคน รู้จักในการนำศีลห้ามาใช้ในชีวิต สิ่งเหล่านี้ ก็จะทำให้ เรา มีความปลอดภัย นะ ใครที่ไป วัดเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาที่ ช่วงที่พระม้วนศีล พระม้วนศีลนี่คือช่วงท้ายๆหลังจากที่เราสมาทานศีลเนี่ยพระท่านจะบอกว่าสีเลนะสุขติยันติ ศีลนี่จะทำให้เราไปสู่ สุคตินะสุคตินี่คือ ที่ โดยเฉพาะใจเราเนี่ย ใจเราเนี่ยจะได้รับสิ่งที่สบาย เราจะรู้ว่าใจเราเนี่ยมันสบายยังไงเราก็ดูว่าถ้าเรารักษาศีล เอาง่ายๆว่าบางทีเนี่ยหลายๆคนเนี่ย รู้สึกว่าลำบากในการที่จะรักษาศีลแต่เราก็มาเช็คดูที่ว่าในตัวเราเนี่ย เราคิดว่า ศีลห้าข้อเนี่ย ศีลข้อไหนที่เรา รักษาได้ เอาที่เราคิดว่าเรารักษาได้ เอาสักหนึ่งข้อก็ได้ นะ เอาสักหนึ่งข้อ ถ้าคิดว่าห้าข้อยังไม่ได้นะ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เป็น มนุษย์อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ถ้ารักษาศีลหนึ่งข้อได้เนี่ยคือมนุษย์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ารักษาศีลได้สองข้อก็เป็นมนุษย์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามข้อก็เป็น หกสิบ สี่ข้อก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ทั้งห้าข้อนี้ยิ่งดีใหญ่เลยเป็นมนุษย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเลนะสุขติยันติศีลนี่ทำให้เราไปสู่สุคติ นะ อันนี้ เป็นการยืนยัน แล้วก็ เป็นการสำทับว่า เมื่อเรารักษาศีลแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่สบาย นะ เพราะว่าศีลนี่เป็นเรื่องของ การประพฤติทางกาย การประพฤติทางวาจา ประพฤติทางกายเราก็ดูเห็นไหม ข้อหนึ่งถึงข้อสามนี่ หนึ่ง สอง สามนี่เป็นเรื่องของความประพฤติทางกาย ข้อสี่นี่เป็นการประพฤติทางวาจา ข้อห้าเนี่ย เป็นการประพฤติ ทั้งทางกายทั้งวาจา สีเลนะสุขติงยันติ ถ้าเราประพฤติได้ กายเราก็ดี วาจาก็ดี ใจเราเป็นไง ใจเราก็ดีด้วย สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนี่เป็นโภคทรัพย์นะ เป็นทรัพย์ ทำไมถึงเรียกว่าศีลเป็นทรัพย์ เพราะว่า ใครเขาจะมาขโมยศีลออกจากตัวเราได้ไหม อ่ะ มันไม่เหมือนทรัพย์สินอย่างอื่นนะ ทรัพย์สินภายนอกเนี่ย เขาขโมยได้ เรามีรถ มีเครื่องประดับ มีเงินเนี่ย ถ้าเขาขโมยเนี่ย เขาขโมยได้นะ นักเรียน แต่ถ้าเกิดว่า ความดีในตัวเราเนี่ย ใครเขาก็ขโมยไปไม่ได้ นี่แหละเขาเรียกว่า สีเลนะโภคสัมปทา เป็นโภคทรัพย์ ทรัพย์นี้จะติดตัวเราไป ใครเขาก็อยากจะได้ทรัพย์นี้ ถ้าเราเนี่ย ไปอยู่ในสังคมชุมชนใด เขาก็อยากจะได้คนประเภทนี้แหละ มาอยู่ด้วย เพราะว่าอะไร มันปลอดภัย ไม่สร้างปัญหา ไม่ได้ทำความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับใคร เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นโภคทรัพย์ที่เป็นทรัพย์ภายใน สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเนี่ยจะนำไปสู่พระนิพพาน เด็กๆอาจจะเข้าใจเรื่องคำว่านิพพานเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นชาติหน้า เราจะไปนิพพานในชาติหน้าหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่ นิพพานเนี่ยอยู่ในตัวเราอยู่ตลอด ถ้าเรามีศีลเนี่ยนิพพานเนี่ยนะ นิพพานคืออะไร คือความสงบระงับ ไม่มีเรื่องของความโลภความโกรธความหลง ระงับอยู่ในตัวเรา แล้วก็เห็นจริงเกิดจริง แม้ว่านิพพานนี้จะเป็นนิพพานชั่วขณะก็ตาม ก็ทำให้เราเข้าถึงได้ เหมือนกันกับเราได้ยินใช่ไหม เราได้ยินพระอรหันต์ไปนิพพาน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปนิพพาน พระนิพพานที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ที่เราเป็นผู้ที่สร้างขึ้นมา ถ้าเราเข้าใจตัวนี้ เมื่อเราอยู่กับศีล ศีลนี่แหละ จึงเป็นเส้นทาง หรือว่าเป็นผู้นำพาเราไปสู่พระนิพพานได้แท้จริง เรื่องศีลนี่จึงเป็นสำคัญ และมันก็จะจึงเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมด้วย ประเพณีวัฒนธรรมเนี่ย ถ้าพระอาจารย์มองก็มันจะเป็นเปลือก เราจะเห็นว่าในในเอาเอางี้แล้วกัน ให้เราสังเกตดูต้นไม้ ต้นไม้มันจะมีเปลือก มีกระพี้ อ่าแล้วก็จะมีแก่น มีเนื้อมีแก่น กระพี้เปลือกเนื้อแก่น ตัวแก่นที่แท้จริงมันจะแข็งที่สุด แก่นแกนของของต้นไม้เนี่ย แล้วก็ตัวเนื้อ นะเนื้อของต้นไม้มันก็จะเป็นวงรอบที่เป็นแต่ละปีแต่ละปีที่สั่งสมออกมา มันก็จะเป็นอีกนัยยะตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีกระพี้กระพี้มันก็จะเป็นตัวเยื่อเยื่อบางๆที่อยู่รอบ แล้วก็จะเป็นเปลือก เขาเรียกว่าตัวสุดท้ายเนี่ยเปลือกไม้ เปลือกไม้นี่จะเป็นความเชื่อหรือว่าวัฒนธรรม แต่มันก็ไม่มี มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้นะลูก เราก็สังเกตดู ประเพณีวัฒนธรรมมันเกิดจากความเชื่อ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆตามยุคตามสมัย เมื่อก่อนนี้เนี่ยพระอาจารย์เห็นประเพณีหลายๆอย่าง ในประเทศไทย แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้ว ก็มีนะบางประเพณีที่มันเป็นสิ่งที่ เพราะว่าคำว่าประเพณีก็เกิดจากคนนี่แหละ ที่ไปสร้างขึ้นมา หรือว่าไปทำมันขึ้นมา เป็นความเชื่อของหมู่กลุ่มชุมชนนั้น เราจะเห็นถ้าเราไปภาคกลาง ก็จะมีประเพณีที่ต่างกันกับของภาคอีสาน หรือแม้ไปภาคเหนือ เขาก็จะมีประเพณีที่แตกต่างกัน อันนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกับภูมิภาค อย่างบ้านเราเนี่ย ในบุญเดือนหกเนี่ยก็จะเป็นประเพณีบุญบ้องไฟ ซึ่งทางภาคเหนือก็ไม่มี ภาคใต้ก็ไม่มี ภาคกลางก็ไม่มี เห็นไหม ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไทยด้วยกัน ประเพณีก็ไม่มีนะก็เห็นความต่างแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเปลือก มันไม่มีอะไร แน่นอนไปทางยุโรปก็ไม่มีไปทาง ตะวันออกกลางไปทาง อเมริกา ทวีป ต่างๆเหล่านี้มันก็จะมี ประเพณีที่แตกต่างกันขึ้นกับความเชื่อ นะ อันนี้เขาเรียกว่าประเพณีแต่มันก็สามารถที่จะประยุกต์ได้ใน ในศาสนานะ อย่างประเพณี การ เอาง่ายๆว่า เอาที่เราเข้าใจก็จะมีประเพณีวันลอยกระทงเห็นไหมก็จะมี ทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวเนื่องเป็นการจุดธูปบูชาเป็นการจุดประทีปนะ การขอขมา แม่น้ำ นี่คือเหตุผลที่มีเรื่องของประเพณี วัฒนธรรมที่เรียกว่าบุญลอยกระทง แต่ทุกวันนี้ก็ผิดเพี้ยนกันไปเยอะนะก็ใช้ เรื่องของมหรสพเข้ามาความมอมเมา ทำให้คนเนี่ย เกิดความประมาท เอาเรื่องของ สิ่งที่เป็นการพนันเข้ามา จนทำให้ประเพณีความดีงามนั้น ขาดความ เคารพเชื่อถือ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเสื่อมต่ำ เรื่องของอบายมุขเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็ทำให้ ปัจจุบันนี้ เราก็ ต้อง ทบทวนกันว่าสิ่งที่ทำณปัจจุบันนี้ มันเหมาะ สมหรือว่า เป็นสิ่งที่ จะรักษา รากเหง้าของตนเองไว้ได้อย่างไร พระอาจารย์เห็นบางครั้งก็รู้สึกว่า สลดสังเวชใจแต่ด้วยกำลัง ที่เรา เป็นส่วนหนึ่งส่วนน้อยนะ บางทีในระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็ ไม่ใช่ว่ามันจะถูกต้องเสมอไปถ้าเกิดว่า คนหมู่มากเป็นคนที่ทุศีลหรือว่าเป็นคนที่ไม่มีธรรมะเนี่ยอันตรายมาก เขาเรียกว่า พวกมากลากกันไป นะ ถ้าตราบใดที่เรา ยังมองไม่เห็นสิ่งที่เป็นสาระหรือว่าเป็นประโยชน์ เป็นที่ น่า น่าคิดนะนักเรียนนะ จึงมี สิ่งสิ่งหนึ่งที่ เป็นห่วงสังคมชุมชนปัจจุบันก็คือสังคมชุมชนปัจจุบันนี้ เป็นสังคมชุมชนที่ ไม่ใช่ว่า คนชั่วมากขึ้น หรือว่าคนทำดีน้อยลง แต่เป็นสังคมที่ ตอนนี้เนี่ย เราแยกแยะไม่ได้ว่า สิ่งที่ชั่วเนี่ย คืออะไร สิ่งที่ดีนี่คืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกแยะได้ว่าสิ่งดีเนี่ยคืออะไร สิ่งชั่วคืออะไรแล้วเนี่ย มันไม่น่าเป็นห่วง หรือว่าสังคมนี้ จะไม่วิกฤต เพราะฉะนั้น เรื่องของวัฒนธรรม ใดๆก็ดี ให้เรา ได้ตระหนักแล้วก็อย่าหลงทิศหลงทาง สิ่งใดที่เป็นรากเหง้า สิ่งใดที่บรรพชนทำไว้ดีแล้ว เราก็ควรจะรักษาไว้ แต่สิ่งใดที่เรา คิดว่ามันไม่ดีไม่งามเนี่ย เราอย่าไปทำ อย่างประเพณีวัฒนธรรม โดยเฉพาะเอาเป็นว่าคนไทยเนี่ย วัฒนธรรมที่สวยงาม ที่สุดที่เป็นมรดกให้กันมาก็คือ การไหว้ นะการกราบ นักเรียนรู้ไหมว่าการไหว้เนี่ย มีกี่แบบมีกี่อย่าง การกราบมีกี่อย่าง เห็นไหม เอาเฉพาะการไหว้การกราบเนี่ยซึ่งเป็นความสวยงามของคนไทยเนี่ย ขอให้รักษาไว้ เพราะว่าถือว่าเป็นความอ่อนช้อยความงดงาม หัวของเรา อยู่สูงที่สุดของร่างกาย เพราะฉะนั้น หัวนี้แหละ จะต้อง เป็นหัวที่มีสติมีปัญญา เวลาที่เราจะก้มให้กับใคร บุคคลนั้นสมควรที่จะ ให้เราเคารพนับถือ เราจึงมีความอ่อนน้อม ถ่อมตน อยู่ในความเป็น คนไทย แล้วก็ความเป็น ผู้ที่ ชื่อว่า นับถือ พระพุทธศาสนา ถ้าเราจะนับถือพระพุทธศาสนา ขอให้เราเข้าใจถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน คารวะ ในส่วนที่เราควร ที่จะรักษาไว้ประพฤติปฏิบัติ เป็นกรอบของประเพณีวัฒนธรรมอ่ะวันนี้ขอให้พวกเราทุกคน โชคดี ขอเจริญพร